สวัสดีครับผมเพชรพชร ศูนย์กีฬากุดฉิมครับ
ไปเราซ้อมมากี่วัน
3 สัปดาห์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
อยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ก็มีปืนใหญ่
แล้วพี่ๆนอนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
แล้วก็ ใช่ 23 ปี
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59
มวยสไตล์อะไรครับ
เดิน
วันนี้จะต้องมาเจอดาแบร์เคยต่อยกันยัง
ใช่ เคยต่อยรอบก่อน
ล่าสุดเลยเหรอวันนั้นเป็นไง
ใช่ แพ้คะแนนครับ
แพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็เบียดกันครับโดนนับยกสอง
อ๋อเบียดกัน อ๋อไปพลาดก่อนใช่ไหมแล้วเขามวยสไตล์
ครับ แล้วก็หมัดอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ใช่
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
เอาได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
123
ก็เวทวันนี้เลยวันนี้เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ เกินจุดเจ็ด
จุดห้าเนอะก็ตัดกันไปเขาเหลือจุดสองเรามาจุดเจ็ดก็ตัดจุดสองไปเหลือเป็นจุดห้า
ครับ ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลย
ใช่
เอาชนะคืนเลยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากถึงแฟนคลับชาวกาฬสินธุ์นะครับ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับเต็มที่ครับ
วันนี้ เอาชนะด้วยนะอ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับ